ช่วยด้วย
พอมึงกล้ามากรังแกผู้หญิงมา ไม่ใช่ลูกผู้ชายไอ้หน้าตัวเมียถ้ามึงเก่งนักเจอเพื่อนกู
ไอ้มานี่
เฮ้ย แม่ผัดกันสู้เลยครับ
ข้ามมาเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
เคิร์นแทงกู
ใครแทงมึง
ไอ้เคิร์นแทงกู
ใครแทง
ไอ้เคิร์น เกิดอะไรขึ้น ฮะ
มันบอกไอ้เคิลแทง
มาด้วยกันแท้ๆ
มาด้วยกันจะแทงยังไง เออจะใครใครแทง
ให้ตาย
ตราบใดที่มึงจะเป็นอย่างนี้นะ
ทำไม
ผักบุ้งไฟแดงจานร้อยยี่สิบมึงก็ว่าแพง
เดี๋ยวถีบ มึงจะบ้าแล้วเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่เกี่ยวเลย
ขอบคุณนะจ๊ะ
มึงไปกินที่ไหนมาเนี่ย
เจ๊ไก่เจ๊ไก่
จะอ๋อข้าวต้มสุพรรณ
เจ๊ไก่เจ๊ไก่
อร่อยมาก
เออ
ลงมานี่แต่ว่าสู้ร้านแม่แจ้วไม่ได้
โอ้โหร้านแม่แจ้วเมื่อก่อนไปกินบ่อย
อ่ะ
อีหมูหมูแพงเนี่ยหมาเหมือไม่มีปนเปลี่ยนตำร้านเลย ใคร
อ๋อขอบพระคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะพี่ยาว
ขอบพระคุณครับขอบคุณแม่นะ
จ้า
วันนี้
ขอบคุณขอบใจที่ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้น่ารักนะคนดูนะ
เป็นไง
แต่งตัวเหมือนซานตาคลอสเลย
เออไม่ใช่ เสื้อกันฝน
ขอบคุณค่ะ
นี่ถ้าไม่รัก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กันจริงก็คงไม่มานั่งทนดูอยู่อย่างนี้หรอกนะครับ
นะขอบพระคุณแรงใจที่
มากันไกลๆก็เยอะ
ครับมาแล้วก็ดูให้ฉ่ำกันไปเลยไม่ต้องห่วงฉ่ำแน่นอน
ยัง
พี่หนูเริ่มแฉะแล้วล่ะ
ตัวแฉะ
มึงเอา นี่มึงจะซักไฟเอาอะไรกันเนี่ย
ไม่เอาเอาหัวหน้าพูด
ทั้งทั้งที่ก็รู้ว่าอะไรมันแฉะก็ยังจะถามให้เป็นเรื่องเป็นราว
ถ้าไม่ได้คุณฉันแย่แน่ๆเลย
ชื่ออะไร
ชื่ออรัญญาจ้า
ใครครับใคร
ข้าพเจ้า
น้องวิว อ๋ออย่าไปเรียกน้องที่เรียกอีเตี้ยสิ เรียกน้องเตี้ยก็แงะกันกวักหมดเลย
พระชื่อสนธยา เป็นราชโอรส ของพระบิดาสุริโย
เป็นเจ้าเหรอ
เอาล่ะไม่ต้องกลัวนะ
กูไม่ใช่
อรัญญา
คนนู้น
กลางป่ากลางเขาเช่นนี้เนี่ยไม่เหมาะนัก จะอยู่ตรงนี้ กองค่ายของท่านพี่เราอยู่ไม่ไกลเราจะพาเจ้าไป และขอสัญญาและสามาเลยว่า นับแต่นี้เป็นต้นไปพี่จะขอปกป้องดูแลเจ้าตลอดชีวิต ถ้าไม่รังเกียจ คนอย่างพี่ที่หน้าตาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่
ใครบอกไม่หล่อพี่ออดจะหล่อ
พี่ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
จ้ะ
ทั้งที่รู้ว่าตัวเองหล่อมาก
รู้
เชื่อ
จ้า
เอาแล้ววะ น้องวิว
เฮ้ยแช่ เชื่อ
ไอ้เจ้า
นี่เจอคนสวยถูกใจ ไม่รู้เป็นไงหัวใจตื่นเต้น พี่ไม่ได้พูดเล่น งามเด่นเสียจนหน้าหอม
พระเอกนักร้องนักรำเข้ามาเดินตามใช้คำเกลี้ยกล่อม
จะ
หากว่าใครพายอมพูดตั้งลงให้คนหลงไหล
น้องจงเชื่อพี่พระเอกคนนี้ไม่หนีไปไหน ไม่หลอกทำลาย ให้หัวใจ ต้องเจ็บ
ถ้าปล่อยให้ช้ำกล้ำกลืนหายไปหลายคืนจะจำตามเก็บ หัวใจต้องเจ็บเพราะอดิเทพปากหวาน
เชื่อเชื่อเฮ้ เชื่อ
ความน่ารักน่ารักครับ
เชื่อ
เราเล่น อยู่ใต้ฟ้าจะไปกลัวอะไรกับฝนนะครับ อยู่ยันระยองยังมาได้อยู่ยังปทุม ยันสมุทรปราการยังลพบุรียังมาได้และทำไมพี่น้องหนองผักนาคคณะอดิเทพฟ้ารุ่งจะเล่นไม่ได้นะครับ
น้องจงเชื่อพี่พระเอกคนนี้ไม่หนีไปไหน ไม่หลอกทำลายให้หัวใจ ต้อง เจ็บ
ถ้าปล่อยให้ช้ำกล้ำกลืนหายไปหลายคืนจะจำปืนตามเก็บ หัวใจต้องเจ็บเพราะอดิเทพปากหวาน
อดิเทพไม่ปากหวาน
อดิเทพปากหวาน
อดิเทพไม่ปากหวา
ธนายุทธมาเห็นก็พอดีครับ
น
ใครกันวะ
จำพระราชโอรสไม่ได้
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับด้วยความโกรธก็ไล่ขับฟันไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว
นะครับ
เดี๋ยว
ปล่อยเลย ไป
เฮ้ย
ปล่อยกู
ใจเย็นใจเย็นก่อน
ไม่ใจเย็นนะ
จับแล้วจับแน่นเลยล่ะคุณจับแน่นเลยล่ะ ไม่ต้อง
เฮ้ย
ฮะ
มึงจะไปจับตรงท้องน้อยแน่นสิ เอาตังใครหล่นตังใครหล่น
ปล่อยกู
โอ้
ใครกันวะ
แม่งูเอ๋ย
เฮ้ยรับรางวัลก่อนไปเร็ว
โอ้โหเด็กมึงก็รออยู่นู่นมันก็ได้
ไปไป
รออยู่ไงเดี๋ยวมันหันมาฟันกูทำไงอะ
เออ
จับไว้ก่อนดิ
แม่งูเอ๋ย
ปะโถมึงบ้าหรือเปล่าวะกูกำลังโมโหอยู่กูไม่เล่น
เอาหน่อยหน้าแม่งูเอ๋ย
กูบอกว่ากูไม่เล่น
เฮ้ยเอากับกูหน่อยแม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
เออน่ะกินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อทราย
เอาย้ายไปก็ย้ายมา แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำบ่อหิน
เอาบินไปก็บินมาเอาแม่งูเอ๋ย
ฮะ
แม่งูเอ๋ย
เอ๋ย
กินน้ำบ่อไหน
กินน้ำก๊อก
แกจะ มึงไปจำใครมาแล้วกินน้ำก๊อกเนี่ย
ทำไมอ่ะ
จะไปไงไรเนี่ย
ก็เรื่องของมึงสิ
กินน้ำก๊อกกินน้ำก๊อกเอ้ากระดอกไป กระดอก
โอ้โหกระดอกเหรอไอ้ชาติชั่ว
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวดิ
มึงแตะอ่างน้องสาวกูแล้วมึงยังมาเล่นอะไรกันแบบนี้อีกกูจะฆ่ามึงเดี๋ยวฟันให้หัวแบนให้
ใคร
มึงแหกโค้งไปไง
หล่นสอง หล่นสองรอบแล้ว
หัวหลุดเลย
อยู่นู่นเลย
โอ้เราขึ้นมา เข้าไปที่เกิดใหม่ซะแล้ว
ทำไมยังกลับบ้านเก่าไง ไอ้นี่นี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ยาว
เอารู้จักกันเหรอเนี่ย
เดี๋ยวมึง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 ทำอะไรเนี่ย
อืมจะสักทีไหมเนี่ยฮะ
เฮ้ย
ก็
ไอ้หน้ามืดทำไมไม่แหกลูกตาดูว่าใครเป็นใครเนี่ย
เอาก็ดูแล้วสิ
พระราชโอรส องค์กลางขององค์กษัตริย์สุริโย
ชื่ออะไรอ่ะมึงบอกเขาที่ชื่ออะไรอ่ะ มึงบอกเขาที่ชื่ออะไร
อัตชัย
หัตถชัยไหนวะ
อะไร
ไม่ใช่ข้าชื่ออะไรบอกเขาไปสิ
บอกมาสิ
บอกให้ถูก
เขามีลูกสามคนนะคุณจะได้รู้
กัตติยะ
คติยะไหนแล้ว
ผิดเรื่องแล้วมึงอะ ชื่ออะไรแน่
อาอาอา อาคเน
เฮ้ย
ยังไม่ถูกนะอารยัน
ใช่ที่ไหนละอารยานั้นพด
สนอะไร สนอะไร
สนไง
เอ้า สน สน สนทิพทองกุล
ไป
ไอ้เหี้ยสนไหนอะ
ไปใหญ่แล้วมึง
สนธยา
สนธยา
ฟาบาท
เจ้าเป็นใครเนี่ย
ก็กระหม่อมธนายุทธเองพะยะค่ะ
เอ้า นี่ก็จำเจ้าไม่ได้เลย
ก็ใช่อะสิ
ข้าเจอแต่ข้ายังเด็ก
โอ้โหก็หม่อมไม่รู้อะ
หะนั้นเจ้ายังผอมบางอยู่
โอ้ตอนนี้อ้วนแล้วพะยะค่ะ
ข้าจำเจ้าไม่ได้จริงๆขอโทษจริงๆนะ
พะยะค่ะฟาบาท
แล้วอะไรกันเนี่ย
อ๋อ
น้องมันน้องมัน
ผู้หญิงคนนี้น้องสาวแท้ๆของเก้ากระหม่อมเองพะยะค่ะ
เอ้าอยู่ใต้ตำตอเลย
ลูกตะเล็กไง
ข้ารักน้องสาวเจ้าถ้าเกิดไม่รังเกียจจะขอพาน้องสาวเข้าสู่วังหลวงแต่งงานกับข้าสนธยาจะได้หรือไม่
ได้สิพะยะค่ะฟาบาทไม่ว่าอะไรเลยพะยะค่ะ
เจ้า
รีบถ้าจะขอมึงรีบไปขอตอนนี้เลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ตะเล็กกำลังเมากัญชาเลยไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย
มานี่ดิ
นั่งยิ้มอยู่กับพ่อแกนะ
ยาว
เขายิ้มตลอดอยู่แล้ว
ท่านพี่สั่งเอาไว้
เอ้า
สตรี คือศัตรู
นั่นนี่เนี่ยนี่เนี่ยสำคัญเลยเนี่ยสำคัญเลย
ถ้าเกิดว่ากูพาไปแล้วก็
เอ้า
เขาต้องเกลียด
เขาไม่ชอบอยู่แล้วอะ
เอ้าเขาไม่ชอบเขาก็ไล่ไง
พอไปหาปุ๊บเขาก็ไล่กลับ
ไล่ปุ๊บ
กลับปั๊บเลย เจอปุ๊บ
เจอปุ๊บ
เออ
เจอปุ๊บ
ไล่ปั๊บ
แค่นี้ก็หวาน
มันสลับกันแล้วนะกูว่าตะกี้นะ
แต่เราละ
โอเค
ให้ลงตัว
ตาม
เอาล่ะ
พะยะค่ะ
อรัญญาพร้อมด้วยเจ้าพี่ท่าน
พะยะค่ะฝ่าบาท
ตามข้ามาเถิดข้าจะพาทั้งหมดนี่ขึ้นเฝ้าเสด็จพี่
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
สุริยนต์
เริ่มคือ
ไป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 